ไปกันที่กระทรวงดีอีนะคะได้มีการจัดงาน PDPA Expo 2025 เพื่อสร้างเครือข่าย DPO ทั่วประเทศให้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ตามยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลนั้นได้มีการกำหนดไว้ค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานจัดงาน PDPA Expo 2025 มหกรรมส่งเสริมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและเครือข่าย DPO ซึ่งเป็นกลไกนโยบายระดับชาตินะคะที่มีการยกระดับมาตรการคุ้มครองข้อมูลของไทยให้รัดกุมโปร่งใสและเป็นมาตรฐานสากลตามที่รัฐบาลกำหนดยุทธศาสตร์การคุ้มครองข้อมูลเป็นวาระแห่งชาติทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชนธุรกิจและนักลงทุนข้อมูลรั่วไหลนั้นต้องเป็นศูนย์และประเทศไทยต้องก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในภูมิภาคอาเซียนโดยหนึ่งในเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลนั้นมีการนำมาใช้ก็คือศูนย์เฝ้าระวังการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลช่วยในการตรวจสอบค้นหาและเฝ้าระวังการรั่วไหลของข้อมูลในทุกมิติโดยมุ่งระงับยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทันท่วงทีนะคะการทำงานของ PDPC Eagle Eye จะช่วยให้ประเทศไทยนั้นมีระบบเรดาร์คอยเฝ้าตรวจจับเหตุละเมิดข้อมูลแบบเรียลไทม์เสริมเกราะป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลขณะเดียวกันงานนี้จะมีการมุ่งเน้นเป็นเวทีในการสร้างความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชนสำหรับงานนะคะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคม 2568 ที่จังหวัดชลบุรีคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากกว่า 200 คนโดยรัฐบาลมั่นใจนะคะว่ากลไกเชิงรุกอย่าง PDPC Eagle Eye และการสร้างเครือข่าย DPO Nationwide นั้นจะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางด้าน Data Privacy and Cyber Security ของอาเซียนได้อย่างยั่งยืนเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านพร้อมกันค่ะ
จัดงาน เอ็กซ์โปครั้งนี้นะครับ เราได้คาดหวังถึงการยกระดับ ในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ให้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับในเรื่องการส่งเสริมก็ดี การที่เราได้สร้างระบบเครือข่าย DPO ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ ดำเนินการเพื่อให้ข้อมูลส่วนบุคคลทั้งบุคคลทั้งรูปแบบอื่นๆนี่ได้รับการคุ้มครองที่ถูกต้องครับ และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้วยว่า ประเทศไทยนั้นน่ะ มีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
ค่ะก็เป็นวันสุดท้ายของงานนะคะที่จังหวัดชลบุรีนะคะใครที่สนใจในเรื่องของข้อมูลที่สำคัญและอยากผลักดันให้กลไกในการรักษาความข้อมูลความปลอดภัย PDPA ให้ประเทศไทยได้เป็นศูนย์กลางของอาเซียนก็ไปร่วมงานนี้ได้นะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะ